มีมะม่วงหาวมะนาวโห่ต้นเดียวก็เพียงพอแล้วค่ะ ในคลิปนี้จะบอกเคล็ดลับวิธีการทำให้มะม่วงหาวมะนาวโห่ออกลูกดกๆตลอดทั้งปีนะคะ
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าพามาชมผลไม้ที่มีในวรรณคดีไทย หรือในนิทานที่เคยได้ยินได้เล่าผู้เฒ่าผู้แก่ได้เล่าให้ฟังนะคะ เมื่อก่อนนานมาแล้วนะคะ ก็เคยได้ยินนิทานเรื่องนี้ที่พระเอกต้องไปหาผลมะม่วงหาวมะนาวโห่เพื่อมาช่วยแม่กับป้าตัวเองให้หายตาบอดค่ะ ต่อมาพอโตขึ้นจึงรู้ว่าผลไม้ชนิดนี้มีจริงนะคะ นี่แหละคือต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่มะม่วงหาวมะนาวโห่จัดเป็นผลไม้ที่ประเภททานผลสุกนะคะ ซึ่งผลสุกก็จะมีรสชาติเปรี้ยวเฉพาะตัว ผลสุกสีแดงขนาดเล็ก ส่วนผลที่แก่ๆก็จะเป็นสีแดงสด มองแล้วสวยงามเหมือนไม้ประดับนะคะ เมื่อเราทานแล้วจะรู้ว่ารสชาติจี๊ดจ๊าดขนาดไหนค่ะ ในมะม่วงหาวมะนาวโห่ก็จะมีสารแอนตี้ออกซิเดนต์นะคะ สารฆ่าเชื้อ ซึ่งเป็นสารสีม่วงแดง และเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ สูงกว่าวิตามินซีหลายเท่า ซึ่งมีประโยชน์ช่วยลดน้ำตาลในเลือด ป้องกันโรคหัวใจ ช่วยเสริมให้ร่างกายต้านเชื้อโรค สมานแผล เสริมการทำงานของเม็ดเลือดแดง การปลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่ก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ปลูกขั้นตอนเดียวกับปลูกมะนาว คือขุดหลุมลึกประมาณ 30-50 เซนติเมตร แล้วนำต้นลงปลูก ฤดูที่เหมาะในการปลูกคือฤดูฝน ไม่ต้องรดน้ำมาก ถ้าปลูกหน้าแล้งก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำ จะทำอย่างไร ต้องปลูกหน้าฝนนะคะ ต้นไม้จะกักเก็บน้ำไว้ ต้นจะค่อยๆโต เคล็ดลับการดูแลต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ให้มีผลดกตลอดทั้งปี ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ เมื่อต้นเริ่มโตขึ้น ต้นแข็งแรง ต้นไม้ชนิดนี้ชอบแดดมากเป็นพิเศษนะคะ ควรปลูกที่มีแดดส่องถึงมากๆค่ะ หากปลูกลงกระถางก็วางกระถางให้โดนแดด ซึ่งจะทำให้ผลของมะม่วงหาวมะนาวโห่มีผลที่สวยงามนะคะ สีแดงสดใส เวลาให้ปุ๋ยรดน้ำก็รดให้ชุ่ม แต่อย่าให้แฉะจนเกินไป อย่าให้น้ำขังในกระถางหรือในดินมากเกินไปนะคะ และใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยคอก เพื่อบำรุงรากให้มีความแข็งแรง ซึ่งจะส่งผลให้ลำต้นแข็งแรง และเร่งการออกดอกออกผล ซึ่งจะทำให้ต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่ของเราออกดอกออกผลตลอดทั้งปีค่ะ แต่อาจจะมีการพักตัวบ้างในช่วงสั้นๆนะคะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ขยายพันธุ์ได้2วิธีนะคะ วิธีที่1คือการเพาะเมล็ด การเพาะเมล็ดก็เป็นข้อดีตรงที่ต้นไม้จะมีรากแก้ว สามารถยึดดินได้ดี ทนสภาพแวดล้อมได้มาก แต่ข้อเสียก็คือจะให้ผลผลิตช้าอาจใช้เวลานานถึง 4-5 ปีค่ะ การขยายพันธุ์แบบที่2ก็คือการตอนกิ่ง การตอนกิ่งเราจะได้ต้นพันธุ์ที่พร้อมที่จะให้ผลผลิตในปีต่อไปได้เลย เพราะเราจะเลือกกิ่งตอนที่สมบูรณ์ แต่มีข้อเสียคือต้นพันธุ์จะมีรากฝอย เนื่องจากต้นมะม่วงหาวมะนาวโห่เป็นพืชที่ไม่ชอบน้ำมาก จึงอาจส่งผลให้มีปัญหารากเน่าได้นะคะ ส่วนใหญ่ผู้คนนิยมปลูกจากกิ่งตอนค่ะ เพราะจะได้ผลผลิตเร็วทันใจ ช่วงที่มะม่วงหาวมะนาวโห่ออกผลในแต่ละรุ่นมีระยะเวลาประมาณ 3-4 เดือนนะคะ เป็นช่วงที่เราสามารถนำผลมะม่วงหาวมะนาวโห่ไปใช้ทำอาหารหรือทานสดๆ หรือทานเป็นอาหารว่าง เพราะมีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งช่วยชะลอวัยและริ้วรอยนะคะ ย่าย่าขอขอบพระคุณทุกคนค่ะที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย